ได้ยินข่าวว่าตอนนี้คนเปิดบริษัทอยู่ใช่ไหมครับ
ก็ยังทำอยู่ครับ
อืม
เป็นประธานบริษัทหรือว่า ซี อี โอ ของบริษัท หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง Entertainment
อืม แล้วคนบริหารงานยังไงล่ะครับ
ก็ เราก็จะบริหารงานแบบพี่ปกครองน้อง เราจะอยู่กันแบบครอบครัว
อืม
ครับ
ครอบครัวคือกินข้าวด้วยกันอยู่ด้วยกันนอนด้วยกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ครอบครัวก็จะกินข้าวด้วยกันอยู่ด้วยกัน
อ๋อแบบนี้นี่เอง ครอบครัวครอบครัว บางครอบครัวเขาว่ากันว่าจะแบบ บางทีจะใช้ไม้แปรงฟันอันเดียวกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
แต่แต่อันนี้เราเราไม่ได้ใช้อันเดียวกัน เราจะแยกครับแยก
อ๋อ
แยกถ้วย แยกชาม แล้วก็แยกแปรงสีฟัน แต่ยาสีฟันเราใช้ด้วยกันครับ
อืมแสดงว่าคงรักกันมากๆเลยใช่ไหมครับเนี่ย
รักกันมาก
แล้วส่วนเรื่องเงินเดือนเรื่องบัญชีอะไรอย่างเงี้ยล่ะครับจัดการยังไงล่ะครับ
บัญชีเงินเดือนอ่าส่วนบัญชีเงินเดือนนี่ผมไม่ขอพูดถึงนะครับ แต่เรื่องเงินเดือนเนี่ยผมก็ จะให้ไม่เหมือนที่อื่นครับ
อืมให้ประมาณเท่าไหร่ครับอันนี้
ก็คนละสองแสน
โอ้คนละสองแสน อ่าส่วนเรื่องพนักงานเข้าทำงานเดือนแรกนี้จะให้เงินเดือนยังไงล่ะครับ
ก็สตาร์ทหนึ่งก็หนึ่งแสนบาทครับ
แสดงว่าแบบรายได้เหมือนต่างประเทศเลยสิครับ
ก็สำหรับผมนะครับ ผมก็จะให้สวัสดิการทุกอย่าง พอๆกับต่างประเทศเลย
อืม
ส่วนเรื่องเงินเดือนผมคิดว่าเงินไทยเนี่ยของของประเทศไทยเราเนี่ยหรือว่าบริษัทผมเนี่ยผมก็ให้เต็มที่สตาร์ทแรกก็ หนึ่งแสนอันนี้ยังไม่รวมเบิ้ลนะฮะ เบิ้ลก็แสนห้า
อืม
ครับ
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล ดีดีดีนะครับ
ครับ
ดีนะครับส่วนเรื่องสวัสดิการพนักงานนะครับ
สวัสดิการพนักงานหกเดือนผมออกให้ครั้งหนึ่ง ครับผม หกเดือนนี้ผมจ่ายให้สองแสนเป็นเงินพิเศษ สร้างขวัญและกำลังใจให้กับพนักงานครับ
อืม
แล้วก็ยังมีค่ากิน ค่าเที่ยว ซึ่งเรามีให้เป็นปีอยู่แล้วครับเอาไปเลยสิบปี ครับ เราเลี้ยงลูกน้องดีครับผม
ถ้าอย่างนั้นพนักงานคงรักเจ้าของบริษัทมากๆสินะครับ
ครับตามที่ผมเข้าใจนะครับเขาก็รักผมนะครับเพราะว่าผมก็ดูแลลูกน้องๆเป็นอย่างดีครับ
ความรักความรักนี่คือ อ่าการหอมแก้ม อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เปล่านะครับมันกลั่นออกมาจากความรู้สึกนะครับมันบ่งบอกทางสายตาว่าพี่หรือว่าหัวหน้างานรักลูกน้องหรือว่า ลูกน้องรักหัวหน้างานอะไรประมาณนี้ครับ
ถ้าอย่างนี้ถ้าผมลาออกจาก เอ่อรายการแล้วผมไปสมัครบริษัทคนได้ไหมครับเนี่ย
ได้ครับได้ครับของเรายังมีสิทธิพิเศษอะไรอีกมากมายนะครับ
อืม
เรามาทำงานอาทิตย์ละหนึ่งวันครับเฉพาะวันศุกร์วันเดียวครับเฉพาะวันศุกร์ครับ จันทร์อังคารพุธพฤหัส หรือว่าวันอาทิตย์เนี่ยให้หยุดไปเลยครับไม่ต้องมาครับหรือว่าใครจะมาก็ได้หรือว่าไม่มาก็ได้ครับ
อืม ถ้ามาแค่วันจันทร์วันเดียวเนี่ย ส่วนที่เหลือก็ไป อาบอบนวดอะไรอย่างนี้กันใช่ไหมครับ
เปล่าเปล่าวันศุกร์วันเดียว
อ๋ออ๋อ
วันศุกร์วันศุกร์วันศุกร์ อาบอบนวดเราเราไม่ให้ไปครับผม ส่วนมากก็จะโทรกลิ้งเดียวก็จะมาหาอะไรประมาณนี้เราจะใช้เป็น
อ๋อ อืมอืม
เขาเรียกว่าอะไรนะครับเป็น
แบบปาร์ตี้ในบ้านเลยใช่ไหมครับ
ปาร์ตี้ในบ้านครับปาร์ตี้ในบ้านหรือว่าปาร์ตี้ที่ สำนักงานของเราครับ
ถ้า ถ้ามีแบบนี้เนี่ยผมสนใจไปสมัครบริษัทคนเลยครับเนี่ย
ยินดีครับ
ผมนี้ ถ้าเรื่องแบบนี้นี่ชอบครับชอบชอบ
ชอบชอบผมก็ชอบครับผมก็ชอบครับ
แล้วส่วนเรื่องการเข้างานออกงานล่ะครับ
ผมก็ จะเข้างานเก้าโมงนะครับทำการสแกนบัตรนะครับแล้วก็ออกสิบโมงครับผมออกสิบโมงไปเลยครับผม เพื่อไม่ให้เสียเวลาในการทำงานครับงานจะได้เสร็จไวครับ
อืมหมายถึงออกสิบโมงเช้าอีกวันต่อไปใช่ไหมครับ
เปล่าครับเข้าเก้าโมงเช้าวันนั้นแล้วก็ออกสิบโมงไปเลย
เอ่อคุณมีแรงจูงใจอะไรที่ เอาชนะใจพนักงานล่ะครับ
เอ่อเอาชนะใจพนักงานเหรอครับผมก็ จะมีของเล็กๆน้อยๆให้นะครับเราจะแจก iPhone ให้กับพนักงานทุกคนนะครับ
อืมสิบโปรนี่คืออ่าติดต่อไว้ทาง Apple เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันเป็นรุ่น
อืม
Limited นะครับสั่งโดยเฉพาะของเพจอบอุ่นนะครับ
อืม อ่าแล้วที่คุณพูดไปทั้งหมดนี้จะทำได้ไหมครับเนี่ย
ทำได้ครับผมทำไปแล้วครับ
อืมทำไปแล้ว ทำไปแล้ว
เดี๋ยวเจ๊งค่อยว่ากันครับ
อืม แล้วคนอยากจะฝากบอกอะไรคุณผู้ชมในการอ่าในการบริหารบริษัทไหมครับ
ในในส่วนของการบริหารนี่คงไม่มีอะไรต้องพูดนะครับ แต่จะฝากถึงผู้ชมกล้องไหนดีครับกล้องไหน
อ่ากล้องกล้องนี้ได้เลยครับ
กล้องนู้นนะครับก็ฝากติดตามนะครับผลงานด้วยนะครับฝากกดถูกใจด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องพึ่งคนดูนะครับถ้าเกิดไม่มีคนดูก็ จะไม่มีพวกเราในวันนี้นะครับครับผมครับผม
ครับสวัสดีครับขอบคุณที่มาให้คำสัมภาษณ์วันนี้นะครับผม
ครับผมครับผม
ครับส่วนเรื่องบริษัทจะเจ๊งตอนไหนก็บอกด้วยนะครับ
ครับ